บ้านแม่ใหญ่ He knows get look. Oh, something here. Many thing here. Okay. หนาวจะตายเล่นฟุตบอลอ่ะทำไม Hello.
Hello.
Hi.
Welcome.
How are you?
Very good.
Hi. Hi. How are you?
Fine, thank you. Kan jeg hjælpe dig?
Christmas person. <laughs> You just come now.
Yeah.
<laughs> Okay, now party for Christmas for Louis.
Ja.
Julegave.
Det er ellers julegave. Vi har ikke været her siden december.
Nå, for fanden.
Ja. Det er ikke. Så se her.
Where to boy?
Så skal du bruge her senere.
สมศรีไปถึงก็ตั้งกระทะเลยเจ้า ตั้งกระทะต้มน้ำ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะ ไม่ใช่น้ำซุป ทำหมูกระทะให้เด็กๆเนาะ ก็จะมีวุ้นเส้น มีหมู มีเนื้อ สมศรีหั่นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนาะ หั่นแล้วก็หมักไว้เจ้า เอาน้ำจงน้ำจิ้มเอาไปพร้อมเรียบร้อยเลย เอาน้ำจิ้มไปด้วยหนึ่งขวด อันนี้แม่ใหญ่เจ้า เผื่อ FC ที่มาใหม่ไม่รู้เนาะ แม่ใหญ่คือใคร กับเมียเก่าจาคอบนี่แหละเจ้า แม่ของลูก พอตั้งกระทะเสร็จแล้วเราก็จะใส่รสดีกับชูรสลงไป เราไม่ต้องต้มน้ำซุปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยเจ้า มีผักอะไรเราก็ใส่ลงไป ง่ายๆ สไตล์สมศรีเลยแหละ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไปเจ้า มันจะได้เข้มข้นนะ นี่เจ้า ตอกไข่แล้วก็เข้มข้น แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ
Yeah.
Thank you.
Do you want the straw?
ลูกบ่าวก็เป็นคนชงน้ำค็อกทงค็อกเทลมาหื้อสมศรีเนาะ ทุกคนก็นั่ง สมศรีก็เป็นคนย่างค่ะ ย่างให้ทุกคนนั่นแหละเจ้า ทำให้เขากินก่อน เพราะหมูกระทะเนี่ยมันจะแย่งกันตอนที่กำลังเริ่มนี่แหละ เออ สมศรีก็ทำให้เขากินก่อนเจ้า อ่ะ เชิญแก้ว
Skål.
Ej, det er godt.
อร่อย Good idea.
Yeah, very good idea.
หนาวใช่ไหม
Mm.
Nå ja, Sirinthip tænkte faktisk på, at vi skulle have siddet udenfor, men jeg tror, det er lidt for koldt stadigvæk. Så nu er det jo blevet varmere igen, men det er stadigvæk.
In between, when we have opened the door.
Altså, det er jo stadigvæk vinter.
Ja.
Men der er bare lige der sådan lidt forårsfornemmelse.
Ja.
Mm.
Ja, men det er godt. Nå. Mm.
Halløj.
Lot of beach, not have people. Ud fra hele den der idealet om de der øde strande.
Mm.
Det er lidt primitivt. Men så er der jo også Koh Phi Phi, hvor vi har været.
Ja, og hvad synes I om det?
How do you like Koh Phi Phi?
Yeah,
I like it.
Phi Phi, okay.
I think nice.
I think nice.
A lot of people, a lot of young people with dreadlocks, but
Patong also nice.
not totally crazy. Men altså, Koh Phi Phi har sådan lidt party vibe over sig, og det tror jeg ikke, der er i Koh Patong.
Men det har vi da egentlig også snakket om. Det var jo måske egentlig ikke noget, vi behøvede. Party vibe.
Patong.
Why?
Yes, I cannot see.
Ja, det kan godt. Ja, det har jo den der lækre duft af sådan her varm sprut.
Yes, okay.
Tequila.
Det er jo altid lækkert, det er varmt.
Lad os gøre det. Ja, Tengau, Tungau.
Skal den helt ned bare?
Det må man selv om.
Jamen, hvad gør de?
De gør det, det er forskelligt, hvad de har lyst til.
40.
40?
40 ชนแก้ว
ชนแก้ว
โอเค อร่อยไหม
ขอบคุณครับ
Ah. Der er sådan lidt smag af askebær.
Nej, det må være glas. Er det ærligt? You think you can get too old?
No, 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 no. Over นะ
No, no.
Not old.
Det er en lille eftersmag af askebær.
สองคนพี่น้องชอบกิ๋นมาก กิ๋นจ๋นหมดจ๋นเสี้ยงร้อนสองคนนะ มีหยังก็กิ๋นหมด กิ๋นทั้งหมู กิ๋นทั้งเนื้อ กิ๋นทุกอย่าง สองหนุ่มเขาอะ กิ๋นดื่มด้วยนะ ทั้งดื่มทั้งกิ๋น สองคนนั่นน่ะ มันกิ๋นข้าวเทคเอาเวย์ตลอดนะ กิ๋นเนี่ย คือว่าบ้านเขาอะ ซื้อสั่งอาหาร สั่งอาหารร้านฝรั่งตลอดอะ เออ มันเหมือนกับซื้อของกิ๋นนอกบ้านกิ๋นนะ ไม่ได้ทำกับข้าวนะ เออ กิ๋นแต่พิซซ่ากับแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย นี่แหละ กิ๋นเอร็ดอร่อยอย่างมีความสุขมาก หันเขากิ๋นมีความสุข เฮาก็ปลื้มนะเนาะ เฮาก็มีความสุขไปตวย <laughs> สมศรีก็กิ๋นสองสามคำเจ้า แค่ทำหื้อเขากิ๋น เฮาก็อิ่มแล้ว ย่างหื้อเขากิ๋นนะ พอมาต๋อนหลังนี่สองหนุ่มเขาก็ย่างคนเดียวเขา ต๋อนแรกเฮาก็ทำหื้อเขาก่อนเจ้า พอมาต๋อนหลังมา เขาฮู้แล้วเขาก็ทำเองนะคะ เสร็จแล้วก็มากิ๋นเค้ก สมศรีก็ทำเค้กไปตวยนะ กิ๋นเค้ก เค้กก็บ่หมดนะพอ <laughs> มีหยังไปก็หมด หมด หมด ละอ่อนหมู่เนี่ย เขากิ๋นเก่งกั๋นเนาะ ละอ่อนก่ำลังกิ๋น ก่ำลังนอนนะ กิ๋นน้ำลำไยแล้วก็ยังกิ๋นเค้กได้อะ ยอมเขาแต๊ <laughs> สมศรีก็เอาเสื้อไปหื้อแม่ใหญ่ตั๋วนึ่งเจ้า แกชอบผ้าเจี้ย เอาสีนี่แหละ แกชอบสีชมพู ก็เลยเอาสีชมพูไปหื้อแก แกชอบ เปิงกับแกนะเนาะ เออ ก็เข้ากับแกนั่นแหละ เพราะว่าสีเนี่ย แกเป๋นคนขาว แกชอบมาก แกดีใจ๋แม่ใหญ่อะ <laughs> ก็บ่ฮู้จะเอาสีไหน สีดำ แกไม่ชอบสีดำนะ แกไม่ค่อยใส่สีดำนะ แกใส่แต่สีขาว สีชมพูตลอด ก็เลยเอาหื้อแกเจ้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กลับบ้านแล้ว Go home.
Ja. Ja, det er det perfekte selskabsmad.
ไป Where Anton?
I don't know.
เด็กๆก็ดีใจ กิ๋นเค้ก กิ๋นหมูกระทะเสี้ยงหมด บ่เหลือสักอย่าง ยังมันฮู้นะรถมัน Yeah, Papa take you out up. Go to Papa ลูก go to Papa.
Nej, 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 nej.